ทุกคน วันนี้เรามาแข่งไลฟ์อะ
มีเรื่องจะสารภาพฮะ
กับดารา
กากมากแพ้กากมาก อ่อนมาก
อ่อน
แพ้หมอริทก็โอเคไม่เป็นไรเข้าใจแฟนคลับเขาแต่แพ้คนอย่างมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูทำใจไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่เศร้าเลย
เอ้าก็คุณมันอ่อนไงคุณสู้ผมไม่ได้ไง
วันนี้คือเรื่องเศร้าที่สุดของวันนี้เรื่องเศร้าของที่สุดของวันนี้เลยฮะ
คือเราไลฟ์แล้วก็เราแพ้ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอะ
ใช่ อุ้ยพระเอกมาพระเอกอ่ะ
อุ้ยพระเอกมา แต่ไม่เป็นไรค่ะพี่เอเป็นคนที่หอมมันจะยอมเสมอก็ไม่ชนะไม่เป็นไรค่ะ
นี่คุณไลฟ์ขายของแพ้เขาเหรอ
แพ้
พระ
อ่อนมากอ่อน
นี่
นี่
ทำหน้าเหมือนไม่รู้เลยแพ้เขาเหรอ
เฮ้ย
พระเอกปากจัดจังเลย
คุณยอมรับหน่อยว่าคุณแพ้ คุณยอมรับสิ
เรารู้แล้วฮะเรารู้แล้วเราพูดแล้ว
ไหว้สิไหว้ผม
ไว้ใครเพื่ออะไร
ไหว้ผม ผมเก่ง
เพื่ออะไร
ว่ายมันใส่แมสสีส้ม อ่ะพศ
อุ้ย
ไม่ใช่พศไม่ใช่พระ
ปกป้องปกป้อง
ไปหาลุงมาหาลุงหาลุง
ไหนขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย